สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากเวียนนานะคะ ตอนนี้นะคะเฮากะเดินทางมาถึงประเทศออสเตรียแล้วนะคะ แต่ว่าอยู่ที่เมืองหลวงเนาะเฮาเพิ่งลงเครื่องกันเมื่อกี้นะคะแล้วก็ตอนนี้บ่ายสองโมงกว่านะคะ เวลาที่ออสเตรียเนาะแล้วก็เฮากำลังอยู่บนรถไฟเนาะเพื่อที่จะไปบ้านของเราเนาะอ่าเฮาจะใช้เวลานั่งรถไฟประมาณสักสี่ชั่วโมงกว่านะคะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้นะคะเฮาจะไปถึงบ้านของเฮาก็ประมาณหกโมงแลงอย่างประมาณนี้แหละนะคะกะอัปเดตนะคะ คลิปสั้นๆมาฝากเนาะสำหรับการเดินทางในมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวจังไหนนะคะ แม่จ๋าถึงบ้านแล้วนะคะแล้วก็จะเฮ็ดนู่นนั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปเยี่ยมทุกๆคนนะคะจังไหนก็รอกันแน่เนาะสำหรับคนนี้หิวมากๆ คิดถึงสปาเกตตี้มากๆนะคะ ไปเมืองไทยแม่จ๋าบ่มีเวลาพาไปกินอ่าสปาเกตตี้สเต็กนี่อย่างสักอย่างพิซซ่าก็ไม่ได้กินนะคะป๊าป๊าก็ไม่ได้ไปกินเลยแม่จ๋าไม่มีเวลาเลยเนาะต้องขอโทษนะคะ ทริปกลับไทยในครั้งนี้อ่าวุ่นวายไพ่ถุงมากๆนะคะ
Quellsuche.
อากาศมาถึงอยู่อ่าออสเตรียแล้วนะคะ เวียนนาอากาศก็บ่ค่อยหนาวนะคะ
Jetzt geht's wieder.
อากาศปกติเนาะ เย็นแน่นิดน้อยนะคะ
War nicht so laut.
แต่ว่าก็ใส่กางเกงขาสั้นได้เนาะเพราะว่าแม่จ๋า ก็ใส่ขาสั้นมาจากเมืองไทย
Muss man ganz leise schauen da und das sagen die anderen Leute, was ist da los?
นะคะ แต่ว่าไปถึง แถวบ้านเฮาอาจจะหนาวนะคะ อาจจะได้เปลี่ยนเนาะแต่ว่าก็เบิ่งอีกทีเพราะว่าตอนนี้อยู่ในรถไฟก็คือแบบ
Wenn Danke,
Mhm.
อากาศคือแบบอุ่นนะคะ
Jeder mal kann man
Mhm. Must make video too.
อือฮึรถไฟมาแล้วลูกนุ่นคันรถไฟขบวนนู้นเห็นไหม
Meine Fahrgäste, in Kürze erreichen wir Wien-Meidling, Ausstiegsseite in Fahrtrichtung links.
The wind.
Our next stop, Wien-Meidling, exit is on the left hand side.
Wien Meidling.
Eine
Steigen ein da.
anderen. Anderen.
Wir steigen schon.
อะไรกะ
No.
โอ้
Not eating.
เวลี่หุงอ่ะ
Mm.
อืมหิวมากๆให้มาจ๋าชิมสักคำได้เปล่า
No.
หนูจะกินหมดหรือเปล่าคนเดียว
Yeah. Yes, but you have no garbage for me on my.
โอ้เห็นไหมนี่หกออกจากจานแล้วลูกเก็บเข้าจานหน่อยลูก โอเค อือฮึ กะไปแล้วค่ะ เอาคลิปสั้นๆมาฝากมาทักทายกันก่อนเนาะจังไหนกลับถึงบ้านแล้ว เก็บของ
Mit laut aber, aber ich kann es hören, oder?
เฮ็ดหยังเรียบร้อย ทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะ เฮ็ดคลิปมาฝากเนาะกับพ่อมี
Nicht so laut.
คลิปนะคะที่ถ่ายอยู่เมืองไทยแน่นะคะ
Dann kann man andere fahren, ne?
เดี๋ยวจะ คอยทยอยลงอัปเดต
Die wollen das nicht hören.
ให้เบิ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆอ่าทยอยกลับไปเยี่ยมเพื่อนๆเนาะจังไหนก็รอแน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย